สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาชมบ่าวเหน่งบินโปรยเมล็ดพันธุ์ป่าที่ ฝูงบินสองสามเจ็ด Take off วันนี้ทุลักทุเลนิดหน่อย แต่ก็ไปได้ ไป้าย
เอาล่มคือใหม่ๆอยู่
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ ตอนบินข้ามน้ำพะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงอย่าเพิ่งมาบอกก่อนตาอย่าเพิ่งมา
มีวิทยุ
อย่าเพิ่งมา
ไม่ได้ยินแล้วครับ ตาทีบไม่สนแล้วเข้าอย่างเดียว
ในวันนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ปล่อยตอนปิดเหรอคะ อ๋อ คนคนน้อย เอามันกับมีเจ็ดคนหนึ่งเดี๋ยวล่ะจี
ทำให้กิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติในวันนี้นะคะดำเนินไปด้วย
อันนี้เบาเนงเบาเน
ความเรียบร้อยทุกอย่างนะคะ
ง
ขอบคุณนะคะที่กำลังปล่อยสโมกอยู่บาวนิงนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะและโอกาสสุดท้ายนี้นะคะ เราในทีมของผู้จัดนะคะ ก็ขอบคุณประชาชนทุกท่านนะคะและ